ก็มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยปกตินะครับ ประจำอ๋อขอประทานโทษครับฮานอย วี ไอ พี จั่วหัวมาผิดเลย <laughs> ก็แนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับ ประจำวันจันทร์ที่ หก กุมภาพันธ์นะครับ สำหรับฮานอย วี ไอ พี เมื่อวานเป็นฮานอยเดียวในบรรดา สามฮานอยที่เด่นไม่มาครับทะโลโททิมนะครับ สองแปดแปดสอง เมื่อวานมาทั้งสอง สองหนึ่งเจ็ดสองเลย <laughs> มาสองแสดงว่าสองเดินดีครับ ยังไงวันนี้ลองรับชมรับฟังเลขที่ผมจะวางนะครับ ถ้าถูกใจชอบใจตามครับ ถ้าไม่ถูกใจผ่านแล้วกันครับ และถ้าในแต่ละคลิปมีโฆษณาครับ รบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ สำหรับฮานอย วี ไอ พี เมื่อวาน หกสองหนึ่งเจ็ดสอง วันนี้เด่นสุดที่จับได้คือ แปด ครับ ชอบ แปด ครับ เจ้าครับผม ศูนย์แปด ศูนย์แปด สามแปด เก้าแปด ศูนย์แปด สามแปด เก้าแปด สามสอง แปดสอง แล้วก็ ศูนย์สอง ครับ มัดสามเข้าไปครับผม มาสามเพื่อเล่นสามตัวนะครับ สามศูนย์แปด สามสามแปด สามแปดแปด สามเก้าแปด สามสองสาม สามสองสอง สามแปดสอง แล้วก็ สามศูนย์สอง ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ยังไงก็พิจารณาดีๆก่อนตามครับ